เพจช่องวันแทบแตก ชาวเน็ตแห่ตัดพ้อหลังหยุดการออกอากาศกระเช้าสีดากลางคัน หลังช่องวัน สามสิบเอ็ด ประกาศข่าวสุดช็อกแฟนละครรสแซ่บอย่างกระเช้าสีดา ด้วยการหยุดออกอากาศเป็นการชั่วคราว หลังโควิด สิบเก้า พ่นพิษ สาเหตุเนื่องมาจากต้องหยุดการถ่ายทำละคร เพราะมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า และกระเช้าสีดามีสต็อกที่ถ่ายเก็บไว้ไม่พอ รวมทั้งยังเหลือฉากใหญ่ๆ ที่ต้องใช้ทีมงานและนักแสดงเข้าฉากหลายคนที่ยังไม่ได้ถ่ายทำ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด จึงตัดสินใจหยิบละครเรื่องอื่นมารีรันแทนชั่วคราว โดยกระเช้าสีดาจะออกอากาศให้ชมกันตอนสุดท้ายในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ส่วนจะกลับมาออกอากาศใหม่อีกครั้งเมื่อไหร่ ต้องติดตามสถานการณ์กันอีกครั้ง ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดปรากฏว่า คอมเมนต์ชาวเน็ตหลั่งไหลเป็นสายน้ำเลยทีเดียว ตัวอย่างคอมเมนต์เช่น อุตส่าห์นับวันรอเสียความรู้สึก ทำไมไม่เอาวันทองมาฉายหรือเป็นเรื่องอื่นแทนเรื่องนี้ เพราะเรื่องนี้ฉายบ่อยแถมไม่สนุกเลย จะไม่ดูช่องนี้อีกเลยจนกว่าอำพลจะกลับมา โอ้ยอุตส่าห์นับวันรอดูคุณอำพล มาน็อกกลางอากาศแบบนี้ เนื่องจากโควิด สิบเก้า เราต้องห่างกันสักพักค่ะช่องวัน จนกว่าจะพบกันใหม่ แฮชแท็กกระเช้าสีดา เสียความรู้สึกหมด อุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตารอคุณอำพล เฮ้อ แฮชแท็กไม่ปลื้มเลย และคอมเมนต์อื่นๆอีกมากมาย